บทที่สามสิบห้าคืนนั้นหลันซานกลับบ้านไปพบว่ารอบเรือนของเธอมาจริงๆนับเป็นที่สุดแห่งความเหวอไม่อยากเชื่อเลยว่าจะโดนผู้ชายเดาเรื่องแบบนี้ออกเสียได้เธอคิดกับตัวเองในใจหรือว่าอารมณ์ของเธอจะพลุ่นพล่านเพราะถึงวันนั้นของเดือนอย่างที่เฉียวเฟิงบอกจริงดูท่าวิทยาศาสตร์จะน่าทึ่งยิ่งกว่ามนต์ดำอีกนะเนี่ยวันต่อมาตอนกินข้าวด้วยกันก็มีโจ๊กถั่วลิสงพุทราจีนที่มีสรรพคุณบำรุงเลือดวางอยู่บนโต๊ะหลานซานไม่ยอมเล่าเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงให้ผู้ชายฟังอยู่แล้วที่เฉียวเฟิงทำโจ๊กเพราะมั่นใจในข้อสันนิษฐานของตัวเองหลานซานสังเกตว่าเฉียวเฟิงเป็นคนพูดง่ายแต่กับบางเรื่องจะหัวรั้นอย่างน่าแปลกใจ ลองว่าปักใจเชื่อแล้วเอาช้างมาฉุดก็ยังไม่ไป ถ้าหากเธอบังคับทักท้วงขึ้นมาเขาจะคอยพูดกรอกหูเธอซ้ำๆซ้ำๆไม่หยุดจนกว่าเธอจะรำคาญตายดังนั้นตอนนี้หลานซานจึงไม่คิดจะถกเถียงอะไรกับเขาเธอนั่งลงกินโจ๊กถั่วลิสงใส่พุทราอย่างสบายใจเป็นยังไงบ้าง เฉียวเฟิงมองมาอย่างคาดหวังนิดๆผมเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรก เธอพยักหน้าแรงๆอร่อยหอมหวานนุ่มเนียนเปื่อยขนาดอุณหภูมิยังอุ่นกำลังดีพอไหลลงไปตามหลอดอาหารก็ทำให้รู้สึกอุ่นสบายไปทั้งท้อง เพิ่งลองทำครั้งแรกยังอร่อยขนาดนี้สมแล้วที่เป็นอัจฉริยะ หลานซานกินไปก็แลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากอย่างรวดเร็วพอเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่าเฉียวเฟิงกำลังจ้องมองตัวเองตาเป็นประกายเธอชี้ชามอาหารของเขากินสินั่งเอ๋ออะไรของคุณอ๋อชายหนุ่มได้สติก้มลงกินโจ๊กบ้างหลานซานอยากแย่เขาเล่นเลยแกล้งถามนี่คุณว่าเมื่อกี้ฉันดูเซ็กซี่น่ากินบ้างไหม อีฝ่ายก้มหน้าก้มตากินไม่ยอมตอบ หญิงสาวเห็นแล้วเซ็งพอก้มหน้ากินต่อก็เห็นวัตถุบางอย่างพุ่งเข้ามาในห้องอาหาร วัตถุนั้นเป็นสีดำขาวมีหางยาวๆสีขาวเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วแป๊บเดียวก็วิ่งมาเกือบถึงปลายเท้าเธอแล้ว เธอรีบยกเท้าหนีด้วยความตกใจว้ายตัวอะไรนะ เฉียวเฟิงปลอบอย่างสงบไม่ต้องกลัวนั่นชโรดิงเงอร์ชโรดิงเงอร์หน้าตาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เธอเขม้นตามองด้วยความสงสัยประจวบเหมาะกับที่ชโรดิงเงอร์เงยหน้าขึ้นมาพอดีเธอเลยเห็นแพนด้าตัวหนึ่ง ที่แท้ชโรดิงเงอร์ก็สวมชุดแพนด้าตอนนี้หน้าอ้วนๆของมันถูกหมวกรูปหัวแพนด้าปิดเอาไว้กว่าครึ่งขนาดเงยหน้ายังถูกขอบหมวกบังลูกตามองอะไรไม่เห็นมันเลยก้มหน้าก้มตาอีกครั้งแล้วร้องอย่างไม่พอใจหลานซานแทบจะพูดไม่ออกทำไมต้องจับแมวมาแต่งเป็นแพนด้าด้วยล่ะผมคิดว่าคุณน่าจะชอบดูเหมือนเธอจะเข้าใจความคิดของเฉียวเฟิงแล้วเขากลัวว่าเธอยังอารมณ์ไม่ดีเลยเอาใจเธอด้วยวิธีแปลกๆได้เพื่อนสาวแบบนี้ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วหลานซานกินโจ๊กถั่วลิสงใส่พุทราแดงพลางมองแพนด้าน้อยอย่างตื้นตันก่อนจะพูดกับเฉียวเฟิงว่าเสี่ยวเฟิงเฟิงฉันว่าอีกไม่นานคุณต้องมาแย่งตำแหน่งผักกวางตุ้งในใจของฉันแน่เลยเฉียวเฟิงวิจารณ์เธอในใจเงียบๆเห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อน พูดมาถึงตรงนี้หลานซานก็นึกถึงเรื่องที่สงสัยมานานออก เลยลองเรียบเคียงถามเฉียวเฟิงคุณกับพี่คุณรักกันดีใช่ไหมอืมดีมากแล้วทำไมเขาถึงไม่มาเล่นกับคุณบ้างเลยล่ะ เฉียวเฟิงเงยหน้าขึ้นมามองเหมือนคิดว่าเธอจะถามอะไรแปลกๆแต่เขาก็ยังตอบเขามาทุกอาทิตย์แหละแต่มาตอนที่คุณไม่อยู่พอดี อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วแม้คำตอบของเขาจะทำให้เธอรู้เรื่องอื่นขึ้นมาอีกก็ตามแต่เรื่องพวกนี้ไม่เหมาะที่จะถามออกมาอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่เหมาะ คิดไปคิดมาอยู่หลายตลบหลานซานก็ตัดสินใจไม่ซื้อเสื้อผ้าให้ซ่งจือเฉิง ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงซื้อเสื้อผ้าให้เจ้านายที่เป็นผู้ชายไม่ใช่เรื่องที่สมควรทำ เธอซื้อที่เขี่ยบุหรี่อันใหญ่ดูหรูหราให้เขาแทนทำจากวัสดุสีดำทองตรงขอบฝังเพชรไว้เป็นชั้นๆแน่นอนว่าเป็นเพชรปลอมดูแล้วเหมือนถาดที่ขอบขนาดเล็กส่องประกายวิบวับหลานซานคิดเผื่อไว้แล้วว่าถึงจะไม่สูบบุหรี่เอาไปใช้ปลูกต้นหอมกระเทียมก็ไม่เลว ระยะนี้ซ่งจือเฉิงไม่ได้มาที่โชว์รูมหลายวันหลานซานเลยนัดเขาออกมากินอาหารด้วยกันแล้วมอบที่เคียบุหรี่ให้ ซ่งจือเฉิงดีใจมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่หลานซานให้ของเขาให้อะไรไม่สำคัญเขาก็ชอบทั้งนั้น หลังกินอาหารเสร็จทั้งคู่เดินออกจากร้านอาหารพร้อมกันแสงไฟข้างนอกส่องสว่างท้องถนนจอแจด้วยรถลาและผู้คนท้องฟ้าและพื้นดินเหมือนมีหมอกหนา ขวางกั้นไว้ไม่มีทางแหงนหน้าขึ้นไปเห็นดวงดาวเต็มฟ้า ในเมืองใหญ่ได้เลยอย่างมากก็เห็นแค่สองสามดวงเท่านั้นในฤดูนี้ ตอนกลางคืนที่บ้านเกิดของเธอจะเห็นดวงดาวระยิบระยับเป็นแพอยู่บนท้องฟ้าแล้วที่นั่นเหมือนมีท้องฟ้าเป็นเพดานครอบพื้นดินเอาไว้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวสุกสว่าง ส่องแสงวาววับเหมือนเพชรที่จมอยู่ใต้ทะเลหากมีเรื่องวุ่นวายใจแค่เอนตัวลงนอนดูดาวบนพื้นความกัดกลุ่มต่างๆก็จะถูกจักรวาลอันกว้างใหญ่ดูดซับไปหมด หลานซานรู้สึกเศร้าขึ้นมานิดๆไม่รู้ว่าคิดถึงดวงดาวหรือคิดถึงบ้านกันแน่ ซ่งจือเฉิงถามขึ้นว่าอยากดูดาวหรือ เธอแปลกใจคุณรู้ได้ไงคะ เขารู้ได้อย่างไรน่ะหรือผู้หญิงแงนหน้ามองท้องฟ้าส่วนใหญ่จะอยากดูดาวไม่อย่างนั้นจะให้อยากดูเครื่องบินหรือ ซ่งจือเฉิงยิ้มตรงมุมปากใต้แสงราตรีดวงตาของเขาเป็นประกายไม่เย็นชาเหมือนปกติ หลานซานมองเขา พลางนึกในใจดวงตาคู่นี้เหมือนดวงดาวจริงๆซ่งจือเฉิงพูดต่อตรงนี้ไม่มีดาวหรอกถ้าอยากดูเราไปที่เคนหมีอวินก็ได้ คำว่าเราสั้นๆคำเดียวของเขาดึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ให้ใกล้ชิดขึ้นแต่ซ่งจือเฉิงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งการป้องกันตัวเองไว้ อย่างแน่นหนาการป้องกันตัวของผู้หญิงสวยๆมักสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเสมอถ้าไม่เต็มไปด้วยช่องว่างให้ผู้ชายปีนขึ้นเตียงได้ทุกคนก็จะป้องกันตัวระดับ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เห็นได้ชัดว่าหลานซานเป็นอย่างหลัง ซ่งจือเฉิงรู้ว่าตอนนี้เธอไม่ยอมตะลอนตะลอนไปนอกเมืองกับเขาเพื่อดูดาวแน่ ดังนั้นเขาจึงรีบพูดต่ออย่างรวดเร็ว แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดี หลานซานพยักหน้า พลางนึกในใจ วันหลังเธอหลอกเสี่ยวเฟินเฟิงไปดูดาวที่มีอวินดีกว่า วันรุ่งขึ้น ซ่งจือเฉิงวางที่เคียบุหรี่ที่ได้มาจากหลานซานไว้ในห้องทำงาน ในฐานะลูกเศรษฐี เขาไม่ได้มีเวลาว่างลอยชายไปมาวันๆ ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำงานกับบริษัทของที่บ้าน แต่เสี่ยงออกมาลงทุนเปิดบริษัทด้วยตัวเอง บริษัทใหม่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนไม่มีใครใส่ใจว่าเขาจะทำเงินได้หรือไม่ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องกลับไปสืบทอดกิจการของที่บ้านอยู่แล้ว คนที่รอยชายอย่างแท้จริงคือไหกระเบื้อง คนคนนี้มี ไอ คิว จำกัด มักทำอะไรไม่เป็นรู้เป็นภัย ดีแต่ทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง คนที่บ้านจึงได้ตั้งความหวังกับเขาไว้เพียงอย่างเดียว นั่นคืออย่าก่อเรื่องให้มากนัก ไหกระเบื้องมักเดินเข้าออกห้องทำงานของซ่งจือเฉิงเป็นประจำ วันนี้เลยได้เห็นที่เขี่ยบุหรี่อันใหม่เข้า ไม่ใช่ว่าเพราะเขาช่างสังเกตหรอก แต่เจ้าที่เขี่ยบุหรี่อันนี้ไม่ใช่รสนิยมของพี่เฉิงเลย เพราะตรงขอบติดพินไว้สามชั้น พี่เฉิงชอบของวิบวับแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เขาโยนที่เขี่ยบุหรี่สะอาดสะอ้านขึ้นไปในอากาศ แล้วรับไว้อย่างแม่นยำ ทำซ้ำอยู่สามครั้ง ซ่งจือเฉิงกำลังจัดการเอกสาร พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็เห็นอีกฝ่ายโยนที่เขี่ยบุหรี่เล่นเลยตวาด วางลงเลยนะ ไหกระเบื้องสะดุ้งโหยงจนรับภาคที่เขี่ยบุหรี่ร่วงตุบลงบนเท้า โอ๊ยเจ็บเป็นบ้า เล็บหัวแม่โป้งหลุดหรือยังเนี่ย เขากุมเท้าร้องโอดโอยอยู่บนโซฟา ซ่งจือเฉิงไม่สนใจว่าไหกระเบื้องเล็บเท้าหลุดหรือไม่ ที่เขาสนใจมีแค่ที่เขี่ยบุหรี่บุบสลายหรือเปล่า ไหกระเบื้องเห็นพี่เฉิงของตนมองที่เขี่ยบุหรี่วิบวับอันนั้น ราวกับมองคนรักก็ชักสงสัย พี่เฉิง ใครให้พี่มาหรือ อีกฝ่ายไม่ตอบ ไหกระเบื้องถามต่อ อย่าบอกนะว่าคนสวยแซ่หลัน เห็นพี่เฉิงเงียบเขาก็ตบต้นขา จริงๆด้วย พี่เฉิงมีหวังแล้วใช่ไหม หุบปากไปเลยแปะ ซ่งจือเฉิงพูดแล้ววางที่เขี่ยบุหรี่ลงบนโต๊ะน้ำชาเหมือนเดิม จากนั้นก็เหล่มองไหกระเบื้อง ทีหลังห้ามแตะต้องมันอีก อีกฝ่ายพยักหน้าเร็วๆ ไหกระเบื้องออกจากห้องทำงานซ่งจือเฉิงด้วยความดีอกดีใจ เขามีข่าวใหม่ไปขออ้างนัดคนสวยออกมากินข้าวแล้ว ผู้ชายก็ทำตัวต่ำต้อยได้เหมือนกัน ทั้งที่รู้ดีว่าซูรั่วไม่ได้ชอบเขาสักนิด นานๆจะยิ้มแย้มแจ่มใสให้เขาสักที ก็ต้องมีเหตุมาจากซ่งจือเฉิงทุกครั้ง แต่ช่วยไม่ได้ ไหกระเบื้องชอบแบบนี้ เลยพยายามหาทางใกล้ชิดเธอ ดังนั้นเขาจึงนัดเธอออกมากินข้าว แล้วบอกเรื่อง หลานซางซื้อที่เคียบุหรี่ให้พี่เฉิงได้เป็นโครงเป็นแครวมาเล่าให้ซูลั่วฟังไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาที สีหน้าซูลั่วย่ำแย่มากให้กระเบื้องถาม ลั่วลั่วคุณคิดว่าเขาตั้งใจจะสื่อถึงอะไร ถึงได้ซื้อที่เคียบุหรี่ให้พี่เฉิง หญิงสาวแค่เสียงเห่ออย่างเย็นชา แน่นอนว่าอยากให้ซ่งจือเฉิงคิดถึงเขาเวลาสูบบุหรี่นะสิ ผู้หญิงคนนี้แผนสูงจริงๆ ให้กระเบื้องตบหัวตัวเองอย่างเข้าใจ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ความคิดผู้หญิงนี่ซับซ้อนชะมัด แต่ผมเห็นพี่เฉิงออกจะอืม คนหนึ่งอยากดุ อีกคนหนึ่งเต็มใจรับ พูดพูดไปเห็นสีหน้าของซูรั่วซีดขึ้นเรื่อยๆ เสียงของเขาเลยเบาลงทุกที เขารวบรวมความกล้าถามออกไปว่า ลั่วลั่วโลกนี้มีผู้ชายดีๆตั้งเยอะแยะ จะมัวเสียเวลากับพี่เฉิงไปทำไม ซูรั่วไม่ตอบ แต่ตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ ให้กระเบื้องเห็นแล้วสงสารจับใจ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่ทุ่มเทให้กับความรักกันทั้งนั้น ต่อให้ใจของผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ผู้ชายคนอื่นก็ตาม ยิ่งเธอมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ยิ่งทำให้เราหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น หลังกินอาหารเสร็จ ซูรั่วขับรถกลับบ้านเอง เพิ่งจะขึ้น เพิ่งจะขึ้นมานั่งบนรถ เธอก็โพสต์ status เวยป๋อ หากรู้ว่าจะเจ็บปวดแบบนี้ สู้ไม่รู้จักกันตั้งแต่แรกจะดีกว่า พอกลับมาถึงบ้าน status ของเธอถูกแชร์และตอบกลับไม่น้อย หนึ่งในคนที่มาคอมเมนต์ใช้รูปโปรไฟล์เป็นหน้าแมว และใช้ชื่อสั้นๆว่าเขา เขาบอกว่า โปรดดึงแฟนเก่าของคุณกลับมาให้ได้ คุณทำได้อยู่แล้ว สู้ๆ ซูลั่วทุ่มหน้ายิ้มแล้วเลื่อนพิมพ์ตอบกลับไปว่าฉันเอาจริงแล้วนะ